สวัสดีเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง มาอีกแล้ว จิ้มกระเทียม ผักกระเทียมป่าจ้ะทุกคน ผุ่นกองดากกองก้น บ่อยากถ่ายเพิ่น ผุ่น มากันสามพี่น้องจ้ะ เหมือนเดิมเด้อค่ะเด้อ ทีมงานเก่า ทีมงานเก่า พุ้นน่ะ กำลังขึ้นพี่น้องรอบนี้หั่น กำลังเขียวเลย เต็มแม่นเบิดเหมือนเดิมนั่นล่ะ นี่จ้ะ มาค่ะ มา จิ้มกับยายเนาะจ้ะเนาะ นี่เด้อค่ะ มื้อแรกก็ตรวจแล้วจ้ะ <laughs> มื้อแรกก็ตรวจแล้วพี่น้อง เนี่ยค่ะ ต้นใหญ่ต้นงาม ส่ำนี้พอดีกินจ้ะ บ่หยาบ เพิ่นใหญ่จักหน่อยก็พัดอยากเป็นสีหยาบๆ จักหน่อยอยู่ค่ะ แล้วแต่ผู้มักดอกหวะ งามอยู่ งามอยู่พุ้นน่ะ ห้าวเลยจ้ะเทื่อเดียว เป็น 10 พุ้นเด้อค่ะ ทักเพิ่นทั้งโตมาเก็บกระเทียมนี่ ถ่ายเพิ่นบ่ได้เนาะจ้ะเนาะ เต็มป่านี่ล่ะค่ะ มาจ้ะมา พุ้นน่ะ เปิดเพลงร่วมพร้อมเด้อพี่น้อง <laughs> ได้ยินบ่ แว่วแว่ว มือกล้องก็บ่มานำพี่น้องเอ้ย ถ่าอยู่รถ พอดีไปซอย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 ใบ ใส่เนยเนาะจ้ะ ไว้ทาขนมปัง อย่าได้ปะถิ่มสาววรินทร์รักจีรัง น้องก็เปิดเพลงฟังพร้อมพี่น้องเอ้ย ม่วนคัก มาเด้อ มาเด้อ เช็ดน้ำตาน้องยังรอพี่ เดือนจะเคลื่อนไปเป็นปี สาววรินทร์คนนี้ อุ้ย ทั้งนกทั้งกาพี่น้อง <laughs> พอเอาได้อยู่จ้าทุกคน เนี่ย อาทิตย์หนึ่งแล้วได้ค่ะ บ่ได้มานี่ ใหญ่ส่ำนี่ล่ะ พุ้นน้องก็ได้ นั่งอันก้มไผก้มมันจะจิ้มไผจิ้มมัน โอ้ย คัก เดี๋ยวยายถ่ายให้เบิ่งเด้อ กากซากอยู่พี่น้องพุ้น พุ้น เออ แม่นเบิด เอาโลด <laughs> นั่น ยายจิ้มผิดเด้อจ้ะพี่น้อง เที่ยวที่แล้วนี่ไปกินคันคอยิกๆจ้ะ ต้นนั้น เดี๋ยวยายถ่ายให้เบิ่ง เพิ่นสิขึ้นผสมกันเนาะค่ะเนาะพี่น้องนี่ ต้นอันเนี้ย เนี่ย เห็นบ่เนี่ย ยายว่าต้องเป็นต้นอันนี้ละ เดี๋ยวยายสิใส่แอปถ่ายเมือเบิ่งว่ามีพิษจังใดเนาะค่ะเนาะ เนี่ย คันคอยิกๆน้อยๆ แต่ว่าบ่เป็นหยังดอก อาทิตย์หนึ่งแล้วจ้ะ ยังบ่ตาย ขออภัยเด้อค่ะ เว้าบ่ม่วน ม่วนหลายค่ะ เก็บผัก คนชอบธรรมชาติเนาะจ้ะเนาะ ผักงามๆ จิ้มจนเจ็บแอวแล้วพี่น้อง นี่ค่ะ ยายได้หลายเติบแล้วเด้อ จังว่า ว่าสิพากันไปหาเก็บผักอย่างอื่นต่อได้นี่ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจิ้มจักหน่อยก็สิไปแล้วจ้ะ นี่ เอา นี่ค่ะ พุ้นอะ อุ้ย ขึ้นมาเป็นเงาเป็นเงา ผัดหวานคักเลยเนี่ย เว้าแล้วเว้าอีกเนาะจ้ะเนาะ สรรพคุณเพิ่นกะแซ่บจ้ะ โอ้ย ทุลักทุเลเนาะค่ะพี่น้อง เหนียวกะเหนียว <laughs> บ่ว่ากันดอกเนาะจ้ะเนาะ ยายก็บ่ได้เฮ็ดยูทูบดนแล้วเด้อค่ะ เพิ่นก็ปิดกั้นการมองเห็นของยายแล้วล่ะ แต่ว่าก็ยายก็หน้าด้านทำไปเรื่อยๆจ้ะ บ่สนดอกเนาะค่ะเนาะ ทำไปเรื่อยๆ นี่พี่ นี่จ้ะนี่ ขออภัยเด้อ บางเทื่อยายก็เว้าบ่ม่วน บ่ม่วน ยายเว้าม่วนบ่เป็นเนาะจ้ะพี่น้อง ตามภาษายายนี่ล่ะ พุ้น ได้หลายแล้วเด้อค่ะ พุ้น พุ้น เดี๋ยวก็สิพากันออกไปแล้ว อุ้ย มาใหม่อีกแล้ว หมู่อีกผู้หนึ่งพุ้น <laughs> ขี่จักรยานมาคือเบิ่งทรงเนาะ ป๊าด หม่องนั้นคืองามแท้นางพุ้นล่ะ เขียวคือพี่น้องเห็นบ่ ค่อยไป สิไปพุ้นละ <laughs> มาจ้ะมา